들에게 한마디 남겨주세요.
저희 모든 제작진과 출연진들이 열정과 노력으로 정말 열심히 잘 만들겠습니다. 시청자분들도 많은 사랑과 관심 잘 부탁드리겠습니다. 감사합니다.
นี่นะครับติดตามกันได้นะครับ 7 สิงหาตอนแรกที่ช่อง Workpoint 23 นะครับ ผมถามเพิ่มเติมอีกได้ไหมอ่ะ
예, 추가 질문을 좀 해도 될까요?
예, 예.
ชอบคนไหนเป็นพิเศษไหมครับชอบคนไหนเป็นพิเศษไหม
셀러 중에 누가 마음에 드는 사람 있으신지.
너무 다 개성도 넘치시고 다 한 분을 꼽기가 되게 어려운데 한 분을 꼭 뽑아야 되나요?
ก็ทุกท่านก็มี character โดดเด่นเป็นของตัวเองมีความพิเศษมากเลยค่ะ ถ้าจะให้มาเลือกคนหนึ่งเนี่ยก็ยากมาก ต้องเลือกจริงๆใช่ไหมคะ
โอ้โหคำถามอาจจะยากไปว่าชอบคนไหนเอาไม่ชอบคนไหนมีไหมไม่ชอบคนไหนมีไหม
그러면 마음에 안 드는 사람 있는지.
없습니다. 없 습니다.
ไม่มีค่ะ
다들 너무
ไม่มีชอบทุกคนเอาเป็นว่าแต่ละคนนี่เก่งทุกคนแน่นอนนะ
และที่สำคัญก็คือว่าเราจะมีผู้ชนะเลิศ เพียงคนเดียว รับเงินรางวัลมูลค่า2 ล้านบาทครับ
2 ล้านบาท
เท่านั้นยังไม่พอ
ครับ
ถ้าคุณโทรมาภายใน10 นาทีนี้
นี่คุณจะมาขายของกันแล้วเหรอครับเนี่ยคุณโอ๊คครับผม
รางวัลนี้นะครับจะมีเงินรางวัลให้กับผู้ที่เข้ารอบ5 คนสุดท้ายแต่ว่าคุณต้องอยู่ถึง
อ๋อ
episode สุดท้ายคือ episode ที่ 12 และนอกจากนั้นแม้ว่าคุณจะตกรอบคุณก็สามารถขายผ่าน ช่องทางของ Becelo ได้สร้างในช่องของตัวเองขายของของ Becelo ให้คนรักให้คนชื่นชมและมีการโหวต Popular Vote ผู้ที่ได้รางวัล Popular Vote 1 ท่านก็จะได้รางวัลพิเศษอีก1รางวัลครับ
มีหนึ่งรางวัลเป็น Popular Vote ด้วยแล้วก็คนที่เข้ารอบลึกที่สุดอยู่ถึง
ใช่ ใช่
12 EP ก็ได้เงินรางวัลด้วยเช่นกัน
ใช่ นอกจากนั้นคนชนะก็จะได้ถ้วยรางวัลอันสวยงามที่สั่งทำมาจากเกาหลี
นี่โอ้โหผมว่า
เดี๋ยวดู EP 3 ได้เจอ
EP 3 จะได้เห็นด้วยรางวัลแล้วนะครับ
นะครับ ใช่จริงแล้วมีอยู่อย่างเดียวครับอยากให้รู้ว่าพวกเราทั้ง Becelo และทีมงานเนี่ยเราตั้งใจทำปั้นโปรเจกต์นี้เพื่ออยากทำให้นักขายเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆนั่นคือสิ่งที่ผู้บริหารของ Becelo บอกกับเราตั้งแต่วันแรกพูดเลยยังขนลุกเลยห้องน้ำไปทางไหน
เฮ้ยขนลุกตื่นเต้นสิไม่ใช่หนาวแบบนั้น
อ๋อครับผม พอยก็คือว่า เราอยากให้ทุกคนได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองและก้าวไปสู่การเป็นเซเลบริตี้เป็นเซเลบริตี้ที่มีคุณค่าต่อการเป็นนักขาย นะครับ และมียอดขายเยอะๆ เพื่อทำให้ชีวิตของทุกท่านดีขึ้น เราหวังว่าทุกคนจะสนุกและเต็มที่กับรายการนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
เจอกันครับ ขอบคุณด้วยนะครับพี่เอิร์ธทรงพลนะครับขอบคุณทุกท่านแบบนี้นะครับว่า
ครับขอบคุณครับพี่ครับ
master จริง ๆ มีทั้งหมด 3 ท่าน พี่วิลลี่เนี่ยเป็นพิธีกรนะครับ อีกท่านหนึ่งเนี่ยคืออาจารย์ทรงพล วันนี้ติดภารกิจส่วนตัวไม่ได้มา แต่ในรายการ 12 EP เจอ 3 ท่านแน่นอนนะครับ คุยกันตรงนี้ครับ ความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการ I am Celeb ครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับอาจารย์ธัญวัฒน์ครับ
ก็ดีใจนะฮะเพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมก็เป็นกรรมการรายการประเภทนี้อยู่
ครับ
แล้วก็ห่างหายไปนาน
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งหลังช่วงโควิดเนี่ยนะฮะผมคิดว่าอะไรก็ตามที่จะทำให้เป็นส่วนหนึ่ง ของทำให้คนพัฒนาดีขึ้น และทำให้คนมีความหวังเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่แต่ความหวังสำหรับผู้ร่วมแข่งขันนะ คือคนดูทางบ้านทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยผมว่ามันจะดีต่อประเทศ ซึ่งเราต้องการมาก
ทำให้ประเทศเรา มีนักขายมากยิ่งขึ้น เชื่อไหมความรู้สึกที่ผมคุยกับอาจารย์แบบใกล้ๆแบบเนี้ย กลัว คือผมติดตามอาจารย์ในรายการตลอดแล้วเห็นอาจารย์คอมเมนต์นี่เดือดทุกครั้ง มาสบตาจริงๆเนี่ยโหเห็นถึงความแบบของแท้ พวกเราเตรียมตัวเจอได้เลยนะอาจารย์ คุณมิวกี้ครับ ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ
ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ เพราะว่ามิวกี้เองก็ก่อนที่จะมาเป็น อินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ที่ทุกคนรู้จักมิวกี้ก็คือนักขายมาก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขายตั้งแต่แบบออฟไลน์ไม่มีออนไลน์
ครับ
ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วพอมีโอกาสที่จะได้เหมือนทำให้คนไทยเนี่ยมีนักขายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่เราได้เป็นส่วนนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
นะครับสองท่านต้องเรียกว่าโอ้โหสุดของรุ่นจริงๆทั้งเป็น อาจารย์นี่เป็นการตลาดสุดยอดพี่มิวกี้นี่ก็เป็นนักขายอยู่แล้วนะครับพี่วิลลี่ครับความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในรายการนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะฮะว่าให้ผมมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการอีกครั้งหนึ่งสำหรับซีซั่น2ของเราในวันนี้
ซีซั่นหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้พูดไปปลายไว้ให้ทางเวลาเขาไปแปลกันปุ๊บเขาจะทำต่อทันทีเลยนะฮะอยู่เป็นไหมฮะอยู่
ซีซั่นหนึ่งครับ อ๋อต้องปูเรื่องไว้ก่อน
ปูเรื่องไว้ก่อนเลยฮะ
ต้องปูเรื่องไว้ก่อน
ซีซั่น2คือจริงๆแล้วการที่เลือกผมมาเนี่ยผมก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะฮะ
ครับ
แล้วก็จะได้เห็นวิธีการขายของคือทุกท่านที่ผ่านเข้ารอบนี้มาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุณคือเซเลบริตี้ไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีการขายอยู่แล้วแต่วันนี้เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุด แล้วก็ได้มาเผชิญกันแล้วก็ได้มาทำงานแบบที่เรียกได้ว่าโจทย์แต่ละโจทย์ผมบอกตรงว่าจริงๆคุณก็เป็นดาราเป็นดาวอยู่แล้วผมไม่แน่ใจว่าคุณจะมาเจอรายการนี้เพื่ออะไรเพราะมันลำบากมากเขาบีบผมมาเนี่ยผมบอกเลยนะว่าโอ้โห
จริงค่ะ จริงมันโหดมาก
มันโหดมากผมก็ลองบอกว่าเฮ้ยเอากันขนาดนี้เลยเหรอแล้วเขาจะไม่ร้องไห้เหรอแล้วเขาจะกลัวกันหรือเปล่าผมก็บอกว่าอ่ะถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมเป็นพิธีกรให้คือผมก็เป็นคนที่พูดความจริงอยู่แล้วนะฮะไม่ได้คนข่มขู่อะไรอยู่แล้วล่ะก็น่าจะเซ็นกันอยู่นะฮะว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมอยากให้พวกเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าเขาผ่านกระบวนการความคิดมาหมดแล้วดีมากอันเนี้ยแล้วคุณจะกลายเป็นแบบโอ้โหนักขายที่สุดยอดจริงๆ
คือเก่งอยู่แล้วอย่างที่พี่วิลลี่บอกเพราะเราทุกคนเก่งอยู่แล้วมาอยู่ที่นี่เหมือนได้มาอยู่โรงเรียนอีกเสริมพลังเข้าไปอีก
ใช่ แล้วมี master เด็ดๆของประเทศอยู่ตรงนี้อยู่แล้วคุณลองนึกดูสิ
ใช่ ครับ ถูกต้องนะครับเดือดแน่นอนนะอ่ะถามคำถามต่อไปครับนอกเหนือจากความสนุกซึ่งได้แน่นอนในรายการ I AM CELEB ของเราคุณผู้ชมทางบ้านจะได้อะไรครับอาจารย์ครับเชิญครับ
คือ คนทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยเป็นนักขายนะ
ครับ
ตั้งแต่วินาทีแรกเนี่ยคุณ ร้องไห้เพื่อขอให้แม่เอาโน่นเอานี่พอเป็นเด็กเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ย มันจะมีอย่างร้านขายของก็จะมีของหลอกเด็กวางไว้ถ้าพ่อแม่ไม่ซื้อให้เนี่ย ลูกก็จะไปดิ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นการขายเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่ว่าทำไมเนี่ยคนบางคนขายเก่งเราก็จะรู้ว่า Mr. Lipstick ของจีนเนี่ยขายชั่วโมงได้เป็นพันๆล้านแต่ทำไมบางคนเนี่ยขายไม่ได้แล้วผมจะเรียนนะครับว่าการขายเนี่ยเป็นเรื่องชั่วคราวนะ ถ้าคุณอยากจะเหนื่อยไปตลอดเนี่ย คุณจะต้องขาย แต่ถ้าคุณจะเหนื่อยน้อยหน่อยเนี่ย คุณจะต้องเอาการตลาดมาช่วยแต่ถ้าคุณอยากจะส่งไปถึงชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยคุณต้องสร้าง branding เพราะถ้าคุณมีแบรนด์ปุ๊บเนี่ยนะถึงคุณตายไปสวรรค์แล้วเนี่ยนะลูกหลานคุณก็ยังเก็บเกี่ยวได้
นี่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านเนี่ยมีคุณูปการนะเมื่อกี้พี่บิลลี่บอกว่าความโหดของรายการนี้เนี่ยถ้าจะให้เรียกคือ survivor ภาคการขาย เพราะฉะนั้นคนคือแต่ละคนเนี่ยที่บอกแล้วเนี่ยบางคนผมก็เห็นแล้วก็ขายตัวเองอยู่แล้วใส่ชุดญี่ปุ่นใส่ชุด ลิเกอะไรเนี่ยคือคุณคือสุดยอดของนักขาย คุณไม่ต้องเปิดปากขายนะเหมือนตลกอะ
ครับ
เดินมาไม่ต้องยิงมุกเป็น10มุกเลยเดินมาคนแม่งโคตรฮาเลยอะไรเงี้ยอันนั้นคือสุดยอดตลก
branding เขาได้แล้ว
คือสุดยอดนักขายเนี่ยคุณขายโดยไม่ต้องขายเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย ผมว่าก็มีคนเยอะแยะบางคนที่มีคนตามตั้งเกือบ10 ล้านอยู่แล้วเนี่ยโดยตัวเราเองเนี่ยเราเป็น
ครับ
micro celeb อยู่แล้วอยู่ใน TikTok เนี่ยเห็น รู้จักแต่ว่าเวลามาข้างนอกคนไม่รู้นะ
อืม
แต่ตอนนี้ท่านจะทำยังไงให้อิทธิพลของท่านเนี่ยที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยนะวันนี้มันขยายใหญ่ไปทั่วประเทศคือคนเราอ่ะมันจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยบรรลุศักยภาพ
อืม
รายการนี้เนี่ยทำให้ตัวท่านเองบรรลุศักยภาพขณะเดียวกันท่านก็ส่งความหวังไปให้คนไทยทั้งประเทศซึ่งตอนนี้พูดตรงๆนะครับเศรษฐกิจยังไม่ดีนะ แต่ถ้าเกิดมาดูรายการนี้มาดูท่านท่านทำให้ความร่ำรวยด้วยเนี่ย ผมว่าท่านสร้างบุญสร้างกุศลนะ
อืม
แล้วจะทำให้ท่านเนี่ยเป็น นักขายค้างฟ้า คือ 10 ปี 20 ปีท่านก็ยังอยู่ เนี่ยเป็นคุณูปการไม่ใช่ของรายการอย่างเดียวแต่เป็นของตัวท่านด้วยครับ
นี่นะครับโอ้อาจารย์สุดยอดเลยนี่แค่งานแถลงข่าวนะถ้าเราฟังเมื่อสักครู่เราได้ความรู้ด้วยนะพี่วิลลี่นะ
ใช่สุดยอดเลยอ่ะอาจารย์
ว่าไหม รอติดตามได้เลย
ที่เหลืออยู่อีก2คนไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ
อาจารย์เล่นแบบนี้เราบอกเลยบอกขมวดจบหมดทุกอย่างมี
ใช่ค่ะ
สวยๆเลย
ความล็อกให้หมดเลย
ใช่
โอ้รอติดตามคุณมิวกี้ครับคุณผู้ชมจะได้อะไรนอกจากความสนุกครับ
ใช่มิวกี้พี่ก็รู้สึกอย่างนั้น มิวกี้พูดเถอะเพราะอาจารย์ขมวดมาดีแล้วใช่ให้กำลังใจต่อ
อาจารย์ไปสุดเลยอ่ะ
สำหรับมิวกี้ให้กำลังใจดีกว่ามิวกี้มองว่าทุกคนมี
ครับ
character ที่มันชัดเจนอยู่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกนะคะที่เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนมี character อยู่แล้วฉะนั้นเราก็ดึงความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะเท่าที่เราจะทำได้ค่ะมิวกี้เป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้แล้วก็มันโหดจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนตั้งใจให้มากๆแล้วมิวกี้คิดว่าหลังจากจบรายการนี้ไปอะค่ะทุกคนจะได้อะไรมากกว่านั้นทั้งคนที่มา อยู่ในรายการด้วยแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยรวมถึงตัวมิวกี้เองด้วย
ครับ
ค่ะ
เชื่อว่าดูแล้วก็ต้องเอาใจช่วยพวกเขาทั้ง60คนนะครับมันอาจจะโหดจริงแต่พวกเขาจะเก่งขึ้นมากๆรวมไปถึงคุณผู้ชมก็จะได้เรียกว่าความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการขายด้วยนะฮะพี่วิลลี่ครับให้กำลังใจพวกเขาหน่อยครับ
สู้ๆนะพวกเราคือ ขายเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งอย่างที่อาจารย์กล่าวไปแล้ว character ตัวเราเป็น
ครับ
branding เพราะฉะนั้นหนึ่งมันจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นข้างในอย่างแน่นอนระหว่างกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการขายในระหว่างที่เราโดดเครื่องบินอะไรเงี้ยพี่
เดี๋ยวพี่วิลลี่
เดี๋ยวอันนี้ห้ามพูดใช่ป่ะ อันนี้ยังไม่รู้
ไม่ใช่ทอมครูซพี่มีโดดเครื่องบินด้วยไม่ใช่ทอมครูซครับพี่
ไลฟ์
แบบ
ในระหว่าง
นี้นึกว่าพี่วิลลี่พูดเรื่องการเมืองไทย
อ๋อ
ไม่มีถึงขั้นนั้นไม่มีถึงขั้นนั้นไม่มี
ไม่มี นะอย่าตกใจคือจริงๆแล้วสิ่งที่คุณทำกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยทำดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เราจะมี master 3คนที่ว่าเด็ดที่สุดของประเทศมาช่วยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโค้ชให้คุณเป็นคนที่ให้คำแนะนำเป็นคนที่ให้คะแนนด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณก็ต้องทำตามโจทย์ให้ได้มากที่สุด
ครับ
โจทย์มันง่ายมากผมได้ผู้กำกับที่เก่งที่สุดในประเทศไทยมากำกับรายการอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โหพี่โอ๊คเนี่ยฮะ
ใช่ผมบอกเลยว่าโอ้โหผมพูดตรงนะที่ผมมาเพราะเขานะ
นี่โอ้โห
เขา
เวลา
เรื่องอะไรเขาจ้าง
เขาจ้าง
นี่คือปูเรื่องรอซีซั่น2แล้ว
คนเรามันต้องแพ้สักอย่าง
ครับ
เมื่อเขาเอาเงินฟาดผมผมต้องแพ้เลย ผมต้องมาเลยผมรักเขาทันทีเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันสนุกในทุกๆ episode ที่เราจะได้เจอ
ครับ
และเราก็จะไม่รู้ด้วยครับว่าเราเตรียมตัวล่วงหน้ามันไม่ได้เลยทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันจะถูกเตรียมไว้หมดแล้วว่าอ่ะเล่าแค่นี้ก่อนแล้วไปเจอยังไงต่อไปแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ามีประโยชน์กับคุณอย่างมากแล้วคุณก็จะโด่งดังมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย
นี่แหละครับมีกำลังใจจากคุณมิวกี้พี่วิลลี่ไปแล้วอาจารย์มีคำขู่พวกเขาไหมฮะ
พอแล้วมั้งอาจารย์
ผมไม่ขู่แต่ผมจะบอกงี้ คือ คนเป็นนักขายเนี่ย ไม่ได้มีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะ
ครับ
แล้วในโลกนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นโลกาภิวัตน์เรารู้อยู่แล้วระดับ global คุณ อย่าพอใจแค่เป็นที่หนึ่งของนักขาย ในประเทศไทย เราอาจจะต้องมองไปถึงอาเซียน เรามองไปที่เอเชียและสุดท้ายเราอาจจะต้องมองว่าเราเป็นนักขายของโลกครับ
โอ้โห worldwide ครับ
คนอื่นเนี่ยอาจจะดูถูกตัวเราเองได้แต่เราอย่าดูถูกตัวเอง วันนี้เนี่ยเราอาจจะยืนอยู่แค่ประเทศไทยวันหน้าเราอาจจะเป็นระดับโลกปรบมือกับตัวเองครับ
ขนลุกขนพองขนลุกขนพองอ่ะสุดท้ายนี้ครับพี่วิลลี่ครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนติดตามรายการของพวกเราดีกว่า
อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับบอกเลยว่าเป็นรายการพี่ๆสื่อมวลชนนะครับบอกเลยว่าเป็นรายการที่1มีประโยชน์และสนุกมากๆเข้มข้นอย่างแน่นอนแล้วก็เราได้ master ระดับประเทศมาทั้ง3คนแล้วมันก็จะมีไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรายการจะไม่เหมือนกับที่คุณเคยเห็นมาก่อนเลยแล้วมันเกิดขึ้นไลฟ์จริงๆวัดกันที่ยอดขายที่ปิดการขายได้เป็นวินาทีเพราะฉะนั้นสนุกมากเร้าใจสุดๆครับฝากด้วยนะครับ I am Celeb นะครับสงครามนักขายครับ
นี่ ครับผมเสียงปรบมือให้ทั้งสามท่านด้วยนะครับยังอยู่กับเรานะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับว่า master จริงๆเนี่ยมี3ท่านนะครับนอกจากอาจารย์ธัญวัฒน์คุณมิวกี้แล้วยังมีอาจารย์ทรงพลด้วยซึ่งวันนี้ติดภารกิจแต่ว่าฝากวิดีโอคลิปมาทักทายพวกเรา seller ทั้ง60ท่านด้วยนะครับคลิปวิดีโอพร้อมแล้วนะครับเชิญรับชมได้เลยครับ